อืมก็นึกว่าใคร
อะไรวะน้อง
ผมนึกว่าเสียงใครเสียงพี่ไง ผมไม่เห็นบ้างไงบ้างมันซ้อน
บอยแม็กซ์ตาเด็กเอาปะ
เอาดิพี่ กี่แม็กอะพี่มีกี่แม็ก
สี่แม็ก
มาดิทิ้งมาเลย
ขึ้นสะพานได้สวยสัดเลย ขึ้นได้หรือเปล่าแค่นั้นละ
นอกจากเราขึ้นเขาแล้วก็โรยลง
เฮ้ยไอ้เหี้ยคอนเทนเนอร์นี้มีตัว สองตัวสองตัวสองตัว ย่องอยู่ย่องอยู่สองตัวนะ
นี่นะ
ใช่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 สองตัวสองตัว อยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะฝั่งกล่องไม้อะ
ฮึบ
เฮ้ย เอ้าข้างหลังมาเยอะ ข้างหลังมาบอยตรงแดง เข้าไป
เฮ้ยเอ้า น่าเจอพี่ ระวังผีระวังผี
เจ็บนะ
ปั๊มยาก่อนพี่อะ โอเค
สัตว์แม่งวิ่งอ้อมไอ้เหี้ย
ผีมาอีก วิ่งเลย ใช่วิ่งอ้อมอ่ะดิ ไม่ใช่วิ่งอ้อมดิเข้าหลังผมเลยไม่ทัน
ก็มันอ้อมอ้อมมันอ้อมตึกเราอะ
แสดงว่ามันเห็นเราก่อนแล้ว
มันอ้อมตึกไอ้หลังคอนเราไป
ใช่มันน่าจะเห็นพวกเองก่อนละ พี่ดันเห็นมันพอดีไง
มันน่าได้ยินเสียงผมฟาร์มในตึกไง
พี่เองบอกว่าเสียงใครหรือเปล่าน้อง
ได้สโคปแล้วสัตว์ แหมเก็บแม็กเอเคมาให้กูด้วยนะไอ้เหี้ยนี่
ตัวนี้เก็บเสียงอะไรไหม
ไม่มี
เดี๋ยวตัวนี้ก็มีแม็ก เอ เค นะ
สโคปไม่มี
สะพานมันดักล้อนะ ไปทางไหนดีวะ อ้อมขวาเหรอ
ขวาแหละ สะพานนี้มันดักเหรอพี่
บนสะพานมี
เอาไงเราก็ต้องไปอะพี่ ไม่มีทางเลือก
ดักก็ดักแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เนี่ยดักจริงๆแหละ
ใต้สะพานสองตัวไป
อยู่หน้าเราเลยเนี่ย
โอ้บนสะพานวิ่งมาดักนี้แล้ว
เราก็เราก็อ้อมไปนู่นไงพี่ เกือบตาย พวกนี้ต้องลองวัดกับมันนะ กี่ตัวทั้งหมดอะสองตัว
น่าจะสอง วงจบวงเดิมปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้พวกนี้ไม่ออกเลย
สองตัวใช่ไหมประมาณสองปะ
ใช่
น่าจะสอง
ใช่ใช่ รอให้
สองตัวน้อง
โอ้จะตายแล้วนะไอ้เหี้ย
ตรงนี้มีอีกนะ
สองสามตัวไงกี่ตัวทั้งหมดอะ
สามตัวตรงนี้อีกหนึ่ง สามตัว
ตายสวยครับ
เฮ้ยอีกตัวยิงจากไหน
ตรงนี้ตรงนี้ใช่เหรอวะ
สองตัวตรงนี้ตัวหนึ่งเนี่ยตรงที่พี่มาร์กตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นตัวหนึ่งด้วยป่ะ
นี่นี่บอลตรงนี้เลยบอลวิ่งเลยพี่ล็อกอยู่
ดึงลงได้ป่ะน้อง เดี๋ยวพี่ล็อกให้ เดี๋ยวพี่ล็อกตรงนี้ให้นะ
น่าจะดึงอยู่ตัวนึง แล้วก็ ไอ เอ็ม ไอ ล็อกตัวนึง
ตรงนี้ยิง
ต้องเล่นยากว่ะ
เตรียมได้ปะ เดี๋ยวพี่ให้วิ่งมา
รอมันลงมา
ไปน้อง ไปเก็บยานะ
นี่เลยวัดใจ
ข้างบนโดดมายัง
ตัวมาตัวนึงขออัพ
ไม่เห็นแล้วอะ
เหลือสองตัวอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
หน้าพี่ หรือเปล่าวะ
โดดมาแล้วหนึ่งโดดมาแล้วสอง
โดนไปจากสะพานแล้ว
เข้าตึกแดงหมดเลย
เข้าไม่ทันพี่เข้าไม่ทันนะพี่ดักต้นไม้นะ
อืม
บนหัวเราเลย
ดูดาดฟ้าตัวนะ
มันนอน